เอาเบิ่งมันนี่
อ้าวมันไหลมองปัดพื้น
เจ็ดโล เจ็ดโลเท่าไหร่
ได้ลำเจ็ดโลสี่
เจ็ดโลสาม
เจ็ดโลสี่
นี่ละเอาเอาเอาสี่เอา
เจ็ดโลสี่
เจ็ดโลสี่นี่ดิ
เบิ่งบ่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 ว้าวว้าว
เจ็ดโลสี่
เจ็ดโลสี่ไม่ใช่เอาลงมัน
หัวหน้าบอก
ใส่มาเลย
เป็นไงวะ
มา
หัวหน้าแก้เสื้อให้เด็กหัวหน้า
แก้ที่นี้บัดเชือกมัน
เสื้อค่อยสองสามเส้นคนนี้นะ
ต้องเส้นไปแก้ไว้
เอา
ตัดตัดกันนี่มัดติดกัน
เออ
มันเส้นเนาะ มันที่ เออแก้เจ้าเอาโคตรไป ไปไปไล่ไหม
เจ็ดโลสี่
โอ้ปลาโจกไซ
ไล่ดูเจ็ด
หกโลเจ็ด
เออเอาออกเจ็ดขีด
เดี๋ยวเขาว่าผม
เท่าใดก็เหลือหกโลเจ็ด สองตัวหกโลเจ็ด
สามโลห้าสามโลสี่ของ
ถึงตัวละสามโล
สามโลสาม
ถึงตัวสามโลสามเนาะ
สี่เนาะ
เจ็ดโลสี่
ยอดเจ็ดโลสี่
นี่นะ
ป่ารวมหมดทั้งป่าเนี่ย
ปลาปากหนวดปลาปากคำปลาปากเปลี่ยน
เหลือเยอะ
กระสังนี้ว่าไงโอ้กระสังนี้ก็มีแต่ปลาปากเปลี่ยน สิบกว่าตัว
เจ็ดโลนะออกสามขีดเหลือเจ็ดเหลือเจ็ดขีด
อันนี้ปลาโจกชาย สองตัวได้เที่ยวเดียว
ได้เสียดายเมื่อกี้เนี่ยฮะ
ถ้าได้อีกกี้ก็เป็นสามตัว มันหลุดไป
ที่ดูหน้าไปเมื่อกี้นะ
มันต้องโป่งกัน มันมันนั่นได้ห้าโลนี่ เอาน้ำเป็นสามโล
เฮ้ยมีแต่หมอกควัน น้ำขึ้น อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ไม่มีแดดแต่มันครึ้มๆหน่อย อ่ามันมีสองที่คิวมอง ตรงโน้นคิวหนึ่ง สามกับคิวมองปิวที่วัดเอาหง อันนี้คิวมองปัดพื้น
อันนั้นอันนี้ตัวมาก่อนต่อก่อนเลยเนาะ เอาก่อน ลงมาเลย นะ เจ็ดโลสี่เนาะ
กิโลละร้อยสามสิบบาทประโจก
เป็นจังหวัดที่วันอะไรนี่เนี่ย